เอริก เทน ฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันปีศาจแดง จะขาดนักเตะทั้ง สาม คนในเกมบุกเยือนน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันฟุตบอลลีกคัพอังกฤษรอบรองชนะเลิศนัดแรกประจำวัน พุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนน็อตติงแฮมฟอเรสต์เริ่มแข่งเวลา สามนาฬิกาล่าสุดในการแถลงข่าวก่อนเกมเอริก เทน ฮากผู้จัดการยืนยันว่าดิโอโก ดาโล อองโตนี่ มาซิยาน และเจดอน ซานโช จะไม่มีชื่อลงช่วยทีมในเกมนี้ อย่างแน่นอนสำหรับมาซิยานมีปัญหาเรื่องความฟิตมาตลอดทั้งฤดูกาล และตอนนี้มีอาการบาดเจ็บที่ขา ส่วนซานโชเพิ่งจะกลับมาลงฝึกซ้อมหลังจากหายหน้าจากทีมไปพักใหญ่ หลังมีปัญหาเรื่องความฟิตรวมถึงเรื่องของสภาพจิตใจ ส่วนดาโลมีอาการบาดเจ็บมาตั้งแต่กลับมาจากช่วยโปรตุเกสในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เทนฮากกล่าวว่าผู้เล่นทุกคนที่ไม่พร้อมในเกมกับอาร์เซนอลทั้งดาโลมาซิยาน ซานโชก็จะไม่พร้อมสำหรับเกมกับฟอเรสต์เช่นกัน